อนุชานามิ ภิกขเว ราชูนัง อนุวัตติตุง ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้คล้อยตามบ้านเมือง จตุราทิฏฐาโน อยังภิกขุ ปัญญังนัปพมัชเชยะ สัจจะมนุรักเขยะ จาคะมนุพรูเหยะ สันติเมวะโสสิกเขยะ ภิกษุควรมีอธิษฐานธรรมสี่ประการ คือไม่ประมาทปัญญา ตามรักษาสัจจะ เพิ่มพูนจาคะ ศึกษาสันติ อย่าเข้าใจไปว่าต้องเรียนมาก ต้องปฏิบัติลำบากจึงพ้นได้ ถ้ารู้จริงสิ่งเดียวก็ง่ายได้ รู้ดับให้ไม่เหลือ เชื่อก็ลอง เมื่อเจ็บไข้ความตายจะมาถึง อย่าพรั่นพรึง หวาดไหวให้หม่นหมอง ระวังให้ดีๆ นาทีทอง คอยจดจ้องให้ตรงจุดหลุดได้ทัน ถึงนาทีสุดท้ายอย่าให้พลาด ตั้งสติไม่ประมาทเพื่อดับขันธ์ ด้วยจิตว่างปล่อยวางทุกสิ่งอัน สารพันไม่ยึดครองเป็นของเรา ตกกระไดพลอยกระโจนให้ดีๆ จะถึงที่มุ่งหมายได้ง่ายเข้า สมัครใจดับไม่เหลือเมื่อไม่เอา ก็ดับเราดับตนดลนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรมจงมาเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เบื้องต้นก็ได้พูดถึงพุทธภาษิตว่าการบำเพ็ญความเพียรของพระภิกษุ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็บอกว่า ให้คล้อยตาม บ้านเมืองในบางเรื่องบางสิ่งได้ เพราะว่าพระพุทธองค์นั้น ทรงมีพระญาณอย่างรู้ ว่าโลกสมัยในการอนาคตข้างหน้า ต้องมีความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่า ยึดติดอยู่ในรูปแบบเดิม ก็ไม่สามารถที่จะ ก้าวหน้าหรือ ก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้ แต่ว่าต้องใช้ปัญญา เพิ่มพูนจาคะการเสียสละ แล้วก็มี การ สั่งสมสุตะ รักษาสันติคือความสงบ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง ศึกษาหลักธรรมเป็นเบื้องต้น หลักธรรมไว้เป็นหลักใจ ในการปฏิบัติให้ถูกต้อง เราจึงต้องมี หลักธรรมในการดำเนินชีวิต อย่างที่พูด อยู่บ่อยๆจะได้มากได้น้อยก็ ขึ้นอยู่กับความเพียรของแต่ละคนแต่ละท่าน เอาละวันนี้ก็จะมากล่าวต่อจากวันอาทิตย์ที่แล้ว วันอาทิตย์ที่แล้วนั้นพูดไปถึงเรื่องของ การปฏิบัติร่างกาย วันนี้จะมาพูดต่อในเรื่องของ ความรู้สึก หรือเวทนากถัญจะภิกขเวภิกขุดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อย่างไรภิกษุ เวทนาสุเวทนานุปัสสีวิหรติ คือย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนา เวทนาก็คือความรู้สึกที่เกิดเป็นอารมณ์ปรุงแต่ง ญาติโยมก็คงจะรู้ดีว่าคำว่าอารมณ์นั้นเป็นยังไง บางวันก็อารมณ์ดีบางวันก็อารมณ์ร้าย บางครั้งก็อารมณ์เฉยๆพระผู้มีพระภาคเจ้าก็บอกว่า ให้พิจารณาเนืองๆ ถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้น ในภาษาพระท่านก็เรียกว่าอารมณ์ที่เป็นสุขเรียกว่าสุขเวทนา อารมณ์ที่ไม่สบายไม่พอใจเรียกว่าทุกขเวทนา โสมนัสเวทนาก็ดีโทมนัสก็ดีอุเบกขาก็ดี เวทนานี้จัดเป็นความรู้สึกภายนอก เพราะว่า มันคู่อยู่กับอุปาทานขันธ์ ความคิดปรุงแต่ง จัดเป็นภายนอก ต่อมาพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเยสังปริญญายะ เพื่อจะได้กำหนดรู้ใน เวทนาขันธ์เหล่านั้น อิทัปภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ สุขังเวทนังเวทิยมาโน เมื่อเสวยสุขเวทนา ต้องใช้ปัญญากำหนดรู้ในเวทนานั้นให้ดับ เพราะสุขเวทนาเกิดขึ้น ตัณหาจึงเกิด อุปาทานจึงเกิดตามมาทีหลัง เมื่อ มีญาณอย่างรู้ก็ทั้งหมดจะดับไป หมายความว่า คนเราจะมีกิเลสเกิดขึ้นนี่ เพราะว่า เราไปประสบกับเวทนา อย่างที่บอกว่า อารมณ์ที่ชอบใจเราก็ยินดี อารมณ์ที่ไม่ชอบใจเราก็ โกรธโกรธาหรือว่ายินร้าย พอเกิดความยินดียินร้ายก็มีอุปาทาน หรือเกิดตัวเกิดตนขึ้นมาในภายหลัง อ้าวยกตัวอย่างง่ายๆ ในเทศกาลนี้ ผลไม้ ที่เคยยกตัวอย่างเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วว่า คนที่ชอบรับประทานทุเรียน <laughs> ถ้าเกิดว่าได้ทุเรียนที่ หอมหอมอร่อยเนื้อนุ่มๆ กัดเข้าไป ได้สักภูได้สักว่าง เข้าไปในปากกระทบลิ้นอร่อยกลืน ความนุ่มนวลความอร่อยนั้นมันก็ แผ่ซ่าน ไปทั่ว ประสาทรับรสภายในปาก เราก็เกิดสุขเวทนา และยินดี ไอ้สุขเวทนาและยินดีเนี่ยเกิดอุปาทานขึ้นมาว่า ว่าร้อย ท่านอาจารย์พุทธทาสใช้คำว่าตัวกูเพื่อให้เข้าใจชัด กูกินร้อย <laughs> เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอ ยกตัวอย่างทุเรียนต่อนะ ไปเจอทุเรียนที่ ไม่อร่อยขึ้นมา ที่บอกบางน้อยก็บางยุ่ม ก็เรียกว่าแกล้งเป็นหิน เกิดไม่พอใจขึ้นมาโอ้ ไอ้ไรน้อยตั้งหลายบาทเอาจ้าซื้อมาจะกินไม่ได้ เผลอๆจะด่าอีกนะอ่ะบาแต่จ้ะ <laughs> นี่เรียกว่าโกรธหรือไม่พอใจแล้ว เป็นทุกขเวทนา ฉะนั้นไม่ว่าเกิดอารมณ์อะไรขึ้นมา พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าให้เรา ตามรู้ อารมณ์นั้น เมื่อตามรู้บ่อยๆก็จะเกิดความเชี่ยวชาญชำนาญ ต่อไป ก่อนที่จะเกิดเป็นตัวตนขึ้นมามันก็จะตัดได้ กิเลสยังไม่ทันเกิดปัญญามาก่อน เนี่ยอานิสงส์ของมัน สุขังเวทนังเวทิยะ มามีติปชานติ ก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยสุขเวทนา เพื่อจะอย่างรู้ในเวทนานั้นต้องอย่างรู้ใน หรือว่าอย่างรู้อย่างรู้ตามนะไม่ใช่ไปอย่างรู้ในอย่างรู้ตามทวารทั้งหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่ยึดถือว่า เป็นเราเป็นของเรา ตาเห็นรูป รูปของเรา หูฟังเสียงเสียงของเรา จมูกดมกลิ่น กลิ่นของเรา ลิ้นลิ้มรสรสของเรา อารมณ์อร่อยของเราอร่อยกินโน่นกินนี่อร่อย ก็ไปยึดติดเป็นอารมณ์ขึ้นมาว่าเป็นเรา เนี่ย ห้าประการ หกก็คือใจ รู้เท่าทันทั้งหมด แล้วก็ ปกตินี่ คนจะ ประทับใจหรือจำในสิ่งที่มีความรุนแรง เช่นความรู้สึกพอใจที่รุนแรงมันก็จำได้ดี ความรู้สึกที่ โศกเศร้า หรือกระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรง เหตุการณ์หรือเรื่องราวนั้นๆเราก็จำฝังใจ เป็นสัญญาที่อยู่ในใจ เดี๋ยวจำตั้งแต่ นานมาหลายปีแล้วพอเรื่องนั้นเกิดขึ้นเราก็จำแม่นยำเพราะว่า มันฝังใจในธรรมารมณ์นั่นเอง สุขังเวทนังเวทิยะเวทิยามีติปชานติ รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยสุขเวทนา ทุกขังเวทนัง เวทิยมาโน เมื่อเสวยทุกขเวทนา ทุกขังเวทนัง เวทิยามีติปชานติ ก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนา นี่เรียกว่าใช้ปัญญาในการสอดส่อง ให้ถึงความจริง และมีอีกลักษณะหนึ่ง ก็คือ ไม่ทุกข์ไม่สุข หมายความว่า อารมณ์ที่มันไม่แน่ อาทุกขมสุขังเวทนัง เวทิยมาโน เนี่ยอารมณ์ที่ไม่แน่ ยังตัดสินลงไปไม่ได้ว่าเป็นอะไรกันแน่ ระหว่างสุขหรือทุกข์ เนี่ยมันมีอารมณ์ลักษณะอย่างนี้อยู่ด้วย แต่ว่า อันนี้มันยากหน่อยนะ ถ้าถ้าไม่ฝึกเนี่ยจะจะดูยากหรือสังเกตยาก เพราะโดยธรรมชาติทั่วไปคนเราก็จะคิดว่ามีแค่สองอารมณ์ แต่ว่าพระพุทธเจ้าตรัส อีกลักษณะหนึ่งของจิต คืออารมณ์ไม่แน่นี่แหละ สามิสังวาสุขขังเวทนังเวทิยมาโน เมื่อเสวยสุขเวทนามีอามิตรคือสุขที่เจือด้วยกามคุณห้า กามคุณห้าก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ สามิสังสุขขังเวทนัง เวทิย เวทิยามิติปชานติ ก็รู้ชัดด้วยญาณที่เข้าไปกำหนดว่าบัดนี้ เราเสวยสุขเวทนามีอามิตรเจืออยู่ แต่ว่าเราใช้ญาณเข้าไปเห็นเวทนาในเวทนา คือเห็นความรู้สึกในเวทนานั้น นิรามิสังวาสุขังเวทนัง เวทิยมาโน หรือเมื่อเสวยสุขเวทนาไม่มีอามิตร คือไม่เจือด้วยกามคุณ เพราะบางครั้งนี่เรา มีความสุขโดยที่ไม่อาศัยวัตถุก็มีนะ เช่นเรา มีความปิติยินดีในในธรรม หรือบางครั้ง ญาติโยมฟังธรรมแล้วสบายใจ นั่งสมาธิแล้วมีความสุข นี่เรียกว่านิรามิสังไม่มีไม่มีอามิตรหรือสิ่งของ ก็รู้เท่าทัน เนี่ย ความรู้เท่าทันนี่พระพุทธเจ้าเรียกว่าญาณ ญาณอย่างรู้ เมื่อมีญาณอย่างรู้เราก็พิจารณาเห็น ความรู้สึกที่เป็นภายในหรือภายนอกเกิดหรือดับ อัจฉตปหิทาวาเวทนาสุ เวทนานุปัสสีวิหรติ ก็จะได้พิจารณาเห็นเวทนาใน ภายในและภายนอกอยู่เนืองๆพิจารณาอยู่บ่อยๆเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่และความเสื่อมสลายไป สลายไปที่ไหน ที่ทวารทั้งหกอย่างที่กล่าวแล้ว จากนั้นเราก็ทำความรู้สึกว่า เป็นสักว่ารู้ คือไม่ยึดถือว่า ว่ากูรู้ขึ้นมาอีกว่าว่าว่าฉันรู้ขึ้นมาอีก ยาวะเทวะญาณมัตตายะ สักว่ารู้เท่านั้น ปฏิสติมัตตายะ สักว่าเป็นที่อะไรระลึกอยู่ในเวทนานั้น คือไม่ติดอยู่ ภาษาพระท่านเรียกว่าอนิสสิโตจะวิหรติไม่ติดอยู่ในอารมณ์นั้น ไม่ว่า อารมณ์ดีหรืออารมณ์ร้ายเพียงแค่รู้แต่ว่าไม่ติดเป็นตัวผู้รู้ขึ้นมาอีก ก็จะ เจริญขึ้นไปอีกขั้นเรียกว่าขั้นสูง นี่มันเริ่มยากขึ้นมาแล้วท่านผู้ฟัง เอวังโขภิกขเวภิกขุเวทนาสุเวทนาสุปัสสีวิรติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาเนืองๆอยู่อย่างนี้ เวทนานี้มีประจำอยู่ในขันธ์ห้า คือ ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบท่านผู้ฟัง แต่เราทุกคนก็หนีเวทนาไปไม่ได้ เพราะ เวทนานี่มันเป็นธรรมชาติที่เกิดกับกายเกิดกับใจของเราทุกคน เว้นไว้แต่ว่า ใครที่มีร่างกายพิกลพิการ อัมพฤกษ์อัมพาต เวทนาบางส่วนก็จะไม่ไม่เสวยอารมณ์คือไม่รู้สึก เช่นขาแขนอะไรบางอย่างที่ มีปัญหาพิกลพิการ อย่างนั้นไม่รู้แต่โดยธรรมชาติคนทั่วไปนี่ ก็จะเหมือนกัน มีเวทนา ที่รับรู้เหมือนกัน ถ้าสังขารขันธ์คือร่างกายนี้ ยังเป็นไปได้ปกติอยู่ เมื่อเป็น ไปได้ปกติอยู่เราก็จะมีทิฏฐิหรือความเห็นที่เกิดขึ้น แต่ว่าทิฏฐิหรือความเห็นความเชื่อนั้นก็จะแตกต่างไปตาม มโนคติ หรือการสั่งสมสัญญาที่เรามีมาต่างกันด้วย เนี่ยเวทนานี่เกิดขึ้น อย่างที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส ว่าก่อนเวทนาจะเกิด เราก็ สัมผัสกับผัสสะคือความรู้สึก อัญญตราผัสสาปฏิสังเวทิสันติ เนธานังวิชันติ ก็คือ ถ้าเว้นจากผัสสะแล้ว ก็ไม่ใช่ฐานะที่จะรู้ได้ เพราะว่า เวทนานั้นเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา เมื่อเกิดตัณหาก็จะเกิดความ ความทุกข์ ดูว่าเกิดความทุกข์ยังไงท่านฟัง ตัณหาโดยตัวมันก็แปลว่าความอยาก <laughs> พออยากก็ทุกข์แล้ว ลองดูก็ได้เราอยากอะไร เอาสมมุติว่าเราหิวข้าว แรงภาษาตายว่าอยากข้าว หรือว่าเหนื่อย <laughs> ทุกข์ไหม หรือว่าเราอิ่มท้องสบายดีแต่เราอยาก อยากเป็น เช่น อยากมีตำแหน่งโน้นตำแหน่งนี้ อยากได้รับเกียรติ พออยากก็ ก็ทุกข์แล้ว เพราะว่าจิตมันพร่องต้องการมาเติม คือมันแสดงว่ามันไม่ไม่นิ่งมันไม่สุขแล้ว มันก็เลยเป็นความทุกข์ เนี่ย เรื่องอื่นๆก็เหมือนกันลองไปเทียบเคียงได้ ว่าตัณหามันเกิดมาแล้วก็ ส่งต่อ ไปให้มีความทุกข์ จบนะเรื่องของ เวทนากล่าวสั้นๆจะได้แบ่งเวลาไปถึงเรื่องฐานอื่นด้วยต่อไป ฐานสำคัญที่สุดของมนุษย์เราคือฐานจิต จิตนี่สำคัญที่สุด เพราะจิตนั้นมัน รับรู้และก็เสพอารมณ์ทั้งอารมณ์ที่เป็นอดีต อารมณ์ปัจจุบัน แล้วสามารถปรุงแต่งไปถึงอารมณ์อนาคตได้ ในที่นี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่ากตัญจภิกขเวภิกขุจิตเตจิตตานุปัสสีวิรติ ให้พิจารณาเห็นจิตในจิต จิตในจิตคือจิตนอกกับจิตใน จิตนอกก็คือ อารมณ์ที่สั่งสมไว้อย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่ว่า อตีตารมณ์อารมณ์อดีตอนาคตัง อนาคตารมณ์คืออารมณ์ในอนาคต ปัจจุบันนังคือปัจจุบัน คนสามัญทั่วไปนี่ ก็คิดอยู่กับอดีตอนาคต วนวนเวียนเวียน ทั้งทั้งที่ ปัจจุบันสำคัญที่สุดแต่ว่าคนโดยมากก็จะ ไปอยู่สองอารมณ์หลักๆถ้าไม่ส่งจิตไป หวนถึงเรื่องราวในอดีต ก็จะเพ้อฝันถึง เรื่องที่ยังไม่มาถึง นี่คือ <laughs> ลักษณะของ กิเลสมนุษย์ทั่วๆไป แต่ว่า นักปฏิบัติธรรมหรือว่าสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านปฏิบัติจนเข้าถึงดวงตาปัญญาแล้วท่านก็จะเห็นความเกิดดับหรือเห็นขันธ์ในปัจจุบัน ที่ มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เรียกว่าปัญญายะปริสุทธิ เป็นจิตที่บริสุทธิ์ด้วยปัญญา อิทัปภิกขเวภิกขุ สระคังวาจิตตังสระคังจิตตันติปชานติ เมื่อจิตมีราคะก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะ คือ เมื่อจิตเรามี ความ กระหายใคร่ในสิ่งอะไรบางอย่าง ก็รู้เท่าทัน วิตราคังวาจิตตังวิตราคัง จิตตันติปชานติ เมื่อจิตไม่มีราคะก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีราคะ ตามเห็นไปเนืองๆคือแม้แต่กิเลส ที่เรียกว่าราคะนี่ มันก็ไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลา มันมีช่วงบางช่วงบางเวลา ที่มันไม่มีราคะ ถ้าปฏิบัติก็ต้องตามรู้ในช่วงนี้ด้วย เนี่ยรู้ทั้ง ตอนมีราคะและตอนไม่มีราคะ ตามรู้ตลอดเวลาเลยสโทสังวาจิตตังสโทสังจิตตันติปชานติ เมื่อจิตมีโทสะ ก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะ ดูเข้าไปที่ความรู้สึก เนี่ย คือเวลาเราโกรธโมโห ไม่พอใจ ภาษาใต้ว่าวิบ วิบใครนี่ ถ้าไม่ไม่พอใจขึ้นมานี่ วิธีการ ละความโกรธมันมีอยู่หลายวิธี แต่วิธีหนึ่งที่ได้ผลดีมากเขาบอกว่า ให้รีบกลับมาดูจิต เวลาที่เราโกรธไม่พอใจมีเรื่องราวมากระทบนี่ ก่อนที่จะ ด่าว่าออกไป ก่อนที่จะลงไม้ลงมือ หรือว่าทำร้ายทำลายผู้อื่นนี่ ถ้าไม่อยากให้ ไฟโทกระไฟโทสะมันเผาผลาญสร้างความเดือดร้อนให้กับตนและคนอื่น ต้องรีบดูจิต เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับมาดูจิตนี่ความโกรธมันจะดับไปอัตโนมัติ ญาติโยมลองดูก็ได้ นะ คุณย่าคุณยาย ที่อยู่ที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้เกิดว่าลูกหลานทำอะไรให้ไม่พอใจ อย่าไป อย่าไปเพ่งจิตหรือว่าอย่าไปคิดที่จะ ด่าว่า แม้เขาจะผิดจริงๆนะแต่ว่าเมื่อเขาทำให้เราไม่พอใจนี่เราก็โกรธ ไอ้เรื่องเขาผิดหรือเราผิดใครถูก ใครผิด ตั้งเอาไว้ก่อน แต่ว่าให้ดูอารมณ์ว่าอ๋อ นี่ลักษณะความโกรธนะมันกำลังโกรธอยู่นะ เมื่อเรามาดูความโกรธความโกรธที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น มันก็จะวางไปแต่มันมาดูอารมณ์ที่เกิด โอ้มันแปลกว่าเฮ้ย ทำไมถึงโกรธเนี่ย นี่เรียกว่าสัมผัสเรื่องจิต ที่มีโทสะด้วยปัญญาเรียกว่าเห็นจิตในจิตแล้วตอนนี้ ความหลงก็เหมือนกัน ความหลงก็คือความไม่แน่ใจว่าอะไรมันเกิดขึ้น คือตัดสินใจลงไปไม่ได้ว่ามันเป็นอย่างไร ก็ดู ดูความไม่รู้ เมื่อดูความไม่รู้แสดงว่าเรารู้ตัว ว่าเรานี้ไม่รู้ มีพุทธภาษิตบอกว่า คนที่คิดว่ารู้หมดทุกอย่างแล้วคนนั้นคือคนโง่ เพราะว่าไม่มีใครที่จะ ฉลาดหมดทุกอย่างรู้ เรื่องทุกอย่างในโลกเว้นไว้แต่พระอรหันต์หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าใครคิดว่าตนเองนี่ฉลาดรู้ทุกเรื่องแล้วแสดงว่าเป็นคนโง่แต่เมื่อไรก็ตามที่คิดว่าเอ้เรายังโง่อยู่เรายังไม่รู้ เท่ากับว่าดูตามความเป็นจริง เท่าทันโมหะ นี่เรียกว่ารู้ทัน คลื่นของจิตที่มันเกิดขึ้นในขณะขณะ นี่เรียกว่ารู้เท่าทันโมหะ ต่อมาเมื่อจิตมีความหดหู่ เสื่องซึม สังกิตตังวาจิตตังสังกิตตังจิตตันติปชานติ เมื่อจิตหดหู่เสื่องซึมก็รู้ว่าจิตมันหดหู่เสื่องซึม วิกิตังวาจิตตังวิกิตังจิตตันติปชานติ เมื่อจิตฟุ้งซ่าน ก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่าน บางครั้งนี่เราเพลินกับความฟุ้งซ่าน ลองสังเกตดูก็ได้ญาติโยม บางครั้งเวลาเราคิดอะไรเพลินๆจิตลอยไป เราก็จะปล่อยให้มันลอยแล้วก็คิดตามมันไป คิดตามมันไป ถ้าคิด ในทางที่ดี ในทางที่คิดว่าได้มาก็เหมือนกับว่าการวาดวิมานในอากาศ สร้างสวรรค์วิมานในอากาศ ว่าเราได้นั่นได้นู่นเรามีความสุขมีความ ดี แต่จริงๆแล้วมันยังไม่ได้ เรียกว่าวาดวิมานในอากาศ บางครั้งก็คิดฟุ้งในทาง ทุกข์เศร้าหมองตรอมตรมใจ คือวิตกกังวลไปล่วงหน้า เหตุการณ์ร้ายยังไม่เกิดเรียกว่าตีตนไปก่อนไข้ ฟุ้งซ่านปรุงแต่งแล้วเกิดความทุกข์ เท่ากับว่า ทำร้ายตัวเองถึงสองครั้ง ถ้าเกิดมันจะเกิดเหตุร้ายขึ้นจริงๆอย่างที่คิดเอาไว้ แต่ว่าเราทุกข์ไปก่อนแล้วนี่ขาดทุนแล้วนะ เหตุร้ายยังไม่เกิดเอาทีนี้พอเหตุร้ายมันเกิดขึ้นจริงๆเอ้า ทุกข์ซ้ำก็มา เท่ากับ ถูกลูกศรสองดอก เจ็บปวดมากเลยนี่โทษของความฟุ้งซ่าน แต่ดีไม่ดีถ้าเกิดว่าคิดด้วยปัญญานี่ คิดด้วยปัญญารู้เท่าทัน อะไรจะเกิดมันก็เกิด มันแทนที่จะเจ็บมากก็ เจ็บนั่นแหละแต่มันเจ็บน้อย หรือบางครั้งถ้าเกิดว่ามีปัญญาเข้ามาคุ้มครอง ก็อาจจะผ่าน ไม่เจ็บเลยก็ได้ นี่คือโทษของความฟุ้งซ่าน ต้องใช้ปัญญามาควบคุมเอาไว้อย่าให้มัน เจ็บสองครั้ง มหกตังวาจิตตังมหกตังจิตตันติปชานติ เมื่อจิตเป็นมหรคต จิตมหรคตคือจิตที่มีความเป็นใหญ่ มหรคตคือถึงความเป็นใหญ่ ในที่นี้คือจิตที่เป็นฌาน จิตที่เกิดเป็นฌาน แต่อย่างเมตตาก็อัปปมัญญาไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ หรือสูงสุดก็เป็นพรหมวิหาร เนี่ยจิตเป็นใหญ่มหรคต เห็นจิตในจิตอยู่เนืองๆและที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ เมื่อปฏิบัติมาถึงขั้นนี้แล้ว หามหกตัง จิตตัง หามหกตังจิตตันติปชานติ เมื่อจิตไม่มหรคต ก็รู้ว่าจิตไม่มหรคต เห็นความดับของจิตสิ่งที่มากระทบ สัพเพธัมมาอนัตตา รู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน คือเป็นอนัตตา นี่อันนี้สำคัญมาก สอุตรังวาจิตตัง สอุตรังจิตตันติปชานติ เมื่อจิตเป็นสอุตระ สอุตระหมายถึงว่ากามาวจรจิต มีจิตอื่นที่ยิ่งไปกว่า คือถึงอุปจารสมาธินั่นเอง สมาธิที่ที่เข้าไปอุปะนี่เข้าไปเข้าไปถึงความสงบ แล้วก็แต่ว่ามันยังไม่บรรลุไม่ได้สิ้นกิเลสนะในสมาธิในขั้นนี้ เพียงแต่ว่ามันเป็นสมาธิชั้นที่ทำ ประณีตขึ้นมา พูดง่ายๆว่าถ้าทำสมาธิ ถึงขั้นนี้นี่จิตก็จะมีความสุขมากขึ้น มี เวทนาที่มีความสุข เหมือนบางครั้งเรานั่งสมาธิที่ นิ่งสงบสบาย จนไม่อยากออกจากสมาธิ อนุตตรังวาจิตตังอนุตตรังจิตตันติปชานติ เมื่อจิตเป็นอนุตตระ คือกามาวจรจิต ไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า ก็คือรู้ชัดรู้เท่าทัน โดยรู้ทางใจ จากนั้นถ้าให้ไปต่อได้นะ <laughs> ภาษาของคนสมัยนี้ก็เรียกว่า มีจิตที่ move on ได้ <laughs> ไม่ติดอยู่ตรงนั้น ก็ต้องยกจิตขึ้นสู่พระไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเมื่อไหร่ไม่ยกจิตขึ้นสู่พระไตรลักษณ์ก็อาจจะติดอยู่ตรงนี้อีก สมาหิตังวาจิตตังสมาหิตังจิตตันติปชานติ เมื่อจิตตั้งมั่นก็รู้ชัดว่าจิตตั้งมั่น รู้สึกอยู่ที่มโนสัมผัส คือใจนั่นแหละใจเป็นผู้รู้ อสมาหิตังวาจิตตังอสมาหิตังจิตตันติปชานติ เมื่อจิตไม่ตั้งมั่น ก็รู้ชัดว่าจิตไม่ตั้งมั่น ก็ตามเห็นอยู่เนืองๆอีกนะ เพราะจิตเรานี่มันมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา อย่างที่ พูดอยู่เสมอๆบางครั้งจิตเราก็ตั้งมั่นบางคราวจิตมันก็ไม่ตั้งมั่น เพราะมันเป็นธรรมชาติ วิมุตตังวาจิตตังวิมุตตัง จิตตันติปชานติ จิตวิมุตติคือหลุดพ้น ก็รู้ชัดว่าหลุดพ้น หลุดพ้นจากอะไร หลุดพ้นจากโลภะโทสะโมหะไปขณะหนึ่งขณะหนึ่ง แม้ว่าตอนนี้ยังไม่หลุดพ้นทั้งหมดยังไม่ใช่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แต่ก็ตามรู้ตามเห็น ไปเนืองๆนี่สำคัญมาก เรื่องของคำว่าเนืองๆนี่ พอเห็นเนืองๆเราก็จะเห็นเป็นธรรมดาด้วยเหตุด้วยผลวยธรรมานุปัสสีวา จิตตสมิงวิหรติเนี่ยพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปบ้างความเกิดขึ้นบ้างความตั้งอยู่บ้าง ทุกๆสิ่งทุกอย่าง นี่เรียกว่า เราปฏิบัติได้ดีมากถึงขั้นนี้ นะเอาละวันนี้ พูดถึงธรรมะปฏิบัติญาติโยมทั้งหลายก็ได้รับอานิสงส์แน่นอนเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของจิตเรื่องของธรรมะก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ สำหรับทุกคน นะส่วนใครจะ ได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่ที่บุญของแต่ละท่าน วันนี้เวลาหมดหมดเวลาขออนุโมทนาบุญ ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ตามอัตภาพ และก็ขอให้ท่านเจริญในทางจิตยิ่งขึ้นไป คือสั่งสมกุศลให้มาก จนกว่าจะได้เข้าถึง มรรคผลนิพพานในอนาคตการด้วยกันทุกคนทุกท่านพบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้เจริญพร อนุชานามิ ภิกขเว ราชูนัง อนุวัตติตุง